ohachi หวั่นโอไมครอน อาจจะทำให้การจัดนาโอยะในเดือนเมษาไม่ได้ ฮิเดยุกิ ohachi อดีตแชมป์โลกรุ่นใหญ่ ที่ปัจจุบันคือพ่อมดคนใหม่แห่งวงการมวยโลกญี่ปุ่น ควงคู่ศิษย์เอก นาโอยะ อิโนอุเอะ เปิดแถลงข่าวเกี่ยวกับการชกไฟต์ต่อไปของมอนสเตอร์ นาโอยะ อิโนอุเอะ นักชกคนดังแห่งยุคปัจจุบันของประเทศญี่ปุ่น โดย ohachi เผยว่า ผมวางแผนจะจัดนาโอยะชกไฟต์หน้าในเดือนเมษายนนี้ที่ประเทศญี่ปุ่น โดยจะเป็นการล้มแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทกับเจ้าของตำแหน่งต่างสถาบัน คือโนนิโต้ โดแนร์ของ ดับเบิลยู บี ซี หรืออาจจะเป็นจอห์นเรียวคาชิเมโลของ ดับเบิลยู บี โอ สองนักชกชาวฟิลิปปินส์รายใดรายหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสกลายพันธุ์โอไมครอนด้วย ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าจะกระจายเร็วไปทั่วประเทศแล้ว ดังนั้นบางทีในท้ายที่สุด ผมก็อาจจะเลื่อนการจัดจากเดือนเมษายนไปก็เป็นได้ นายใหญ่ ohachi กล่าว อย่างไรก็ตาม ทางนาโอยะ อิโนอุเอะ แชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ ไอ บี เอฟ The Ring และ Super World Champion ของ ดับเบิลยู บี เอ ก็ได้กล่าวว่า ถ้าเป็นไปได้ ผมก็อยากจะให้การชกไฟต์แรกของปีนี้ เกิดขึ้นในเดือนเมษายนมากที่สุด เพื่อที่จะได้เหลือเวลาที่จะเลือกชกให้ได้สามไฟต์ในปีนี้ อย่างที่ผมต้องการ นาโอยะ อิโนอุเอะกล่าวนั่นเอง